โอมชานติวันนี้วันที่ 6 เดือนสิงหาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกมีเวลาจงเข้าไปสู่ความสันโดษ และอยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำ เมื่อลูกนั้นไปถึงจุดหมายปลายทางของลูกเท่านั้น การแสวงบุญของลูกก็จะจบลงได้ คำถาม ด้วยคุณธรรมอันใดที่พ่อเติมลูกๆของท่านในยุคบรรจบพบกัน คุณธรรมนั้นจะต่อเนื่องมาถึงครึ่งหนึ่งของวงจร คำตอบพ่อพูดว่า ดังเช่นที่พ่อนั้นอ่อนหวานอย่างสุดซึ้ง ดังนั้นพ่อก็เช่นกันทำให้ลูกๆอ่อนหวาน เทพนั้นอยู่อย่างอ่อนหวานมากๆ ลูกเดี๋ยวนี้กำลังเพียรพยายามที่จะกลับมาอ่อนหวาน ผู้ที่ให้ประโยชน์กับหลายๆคน และผู้ที่ไม่มีความคิดปีศาจใดๆ อยู่อย่างอ่อนหวาน พวกเขาเป็นผู้ที่รับสถานะที่สูง พวกเขาเป็นคนผู้ที่จะได้รับการบูชาหลังจากนั้น สาระของคุณธรรมจุดแรกจงเพียรพยายามในทุกหนทาง และอย่าได้กังวลเกี่ยวกับสิ่งใดๆ เพราะพ่อเองนั้นรับผิดชอบกับเรา ไม่มีสิ่งใดของเราสามารถไปสู่การสูญเปล่า จุดที่สอง จงอ่อนหวานมากๆเหมือนกับพ่อ จงนำประโยชน์มาให้กับหลายๆคน แน่นอนจงกลับมาบริสุทธิ์ในชาติสุดท้ายนี้ ในขณะที่กำลังทำธุรกิจและอื่นๆ ให้ฝึกฝน ฉันคือดวงวิญญาณ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นภาพลักษณ์ที่ให้นิมิต และในขณะที่อยู่ในการขยายตัวในครอบครัวของลูก ให้โชว์รูปแบบเทวดานางฟ้าของลูก ในขณะที่อยู่ในการขยายตัวในการครองเรือนของลูก ฝึกฝนที่จะหลอมการขยายตัวนั้นและอยู่เหนือ หนึ่งชั่วขณะให้ทำงานทางกายของลูกและอีกชั่วขณะต่อมาจงอยู่อย่างปราศจากร่าง การฝึกฝนนี้จะโชว์รูปแบบเทวดานางฟ้าของลูกได้ โดยการอยู่ในสภาพที่สูงสุด เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆนั้นจะได้รับประสบการณ์ในหนทางที่หยาบๆ โดยการอยู่เหนือข้างบน ลูกนั้นก็จะเป็นอิสระจากการอยู่เบื้องล่าง ลูกนั้นจะได้รับความปลอดภัยจากการตรากตรำ เวลานั้นก็จะถูกประหยัด และงานรับใช้อย่างรวดเร็วก็จะเกิดขึ้น สติปัญญาของลูกจะกลับมากว้างและไม่มีขีดจำกัด ที่ลูกนั้นจะสามารถทำงานมากมายได้ในเวลาเดียวกัน คติพจน์ เพื่อที่จะอยู่อย่างมีความสุขได้ตลอดเวลา ให้เทน้ำมันของความรู้นี้ เข้าไปในตะเกียงของดวงญาณอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ อัจฉะ โอมชานติ